ผมเชื่อว่าข้าวตังเจ้าสัวเนี่ยเป็นสินค้าที่คุณคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับซื้อกินจุบกินจิบได้รับเป็นของฝากก็ด้วยแต่ตั้งแต่เจ้าสัวเนี่ยเขา listed เข้าไปเนี่ยนะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีรายงานชิ้นหนึ่งจาก 56-1 เนี่ยบอกว่ารายได้ของเขาไม่ใช่หลัก10ล้านนะครับหลักร้อยล้านเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วข้าวตังเจ้าสัวเป็นสินค้าขายดีกวาดรายได้ได้มากถึง600ล้านบาทคำถามคือว่าอะไรคือเบื้องหลังของการที่ข้าวตังเจ้าสัวเป็นสินค้าขายดีวันนี้ Best Seller จะมาเปิดหมดเปลือกให้ฟังกันครับ ในปี 2501 ครับก่อนผมเกิดอีกนะฮะคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็คือคุณเพิ่มโมรินครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยแกเป็นคนคลองเตยเป็นคนกรุงเทพแต่ชีวิตเนี่ยก็ระหกระเหินครับไปอยู่ที่โคราชครับหรือว่าจังหวัดนครราชสีมาประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ว่าความที่ทางคุณเพิ่มโมรินเนี่ยนะครับเป็นคนช่างสังเกตครับเพราะสังเกตว่าคนโคราชแถวนั้นเนี่ยเลี้ยงหมูกันเยอะมากและประกอบกับจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นประตูสู่อีสานทำให้เขาคิดว่าเมื่อมีหมูเป็นจำนวนมากแต่ของมันสดนี่มันเก็บได้ไม่นานเขาก็เลยมีการที่จะใช้ไอเดียแล้วก็คิดออกมาว่าเอ๊ะเราควรทำเป็นธุรกิจในการแปรรูปเนื้อหมูออกมาเป็นสารพัดหมูที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูแผ่นหมูสวรรค์หมูฝอยสารพัดหมูเลยครับซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับก็ต้องบอกว่าร้านของตัวเจ้าสัวเนี่ยไม่ได้ชื่อเจ้าสัวนะครับแต่โรงงานที่ตั้งเนี่ยชื่อว่าโรงงานเตี่ยหงีเฮียงครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับมีผลิตภัณฑ์ออกมาก็ไม่ได้หลากหลายมากนักนะครับแต่ในปัจจุบันครับเจ้าสัวที่มีการเข้าไปอยู่ใน listed company เรียบร้อยนะครับผลิตภัณฑ์ของเขาหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นของว่างรองท้องอย่างข้าวตังข้าวแตนของว่างทานเพลินหมูแท่งหมูแผ่นของว่างเพื่อสุขภาพแครกเกอร์ขนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์งาข้าวตัดถั่วตัดธัญทิพย์ที่เป็นซองอาหารพร้อมปรุงก็มีนะครับอย่างกุนเชียงผัดหมี่โคราชอาหารพร้อมทานอย่างหมูยองน้ำพริกหมูเส้นหมูทุบหมูสวรรค์โอ้เยอะแยะมากมายไปหมดครับแต่ความน่าสนใจก็คือว่าแม้ว่าธุรกิจดั้งเดิมนะครับของทางโรงงานเตี่ยหงีเฮียงเนี่ยนะครับหรือว่าเจ้าสัวในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการแปรรูปหมูนะครับแต่กลายเป็นว่ารายได้ของเจ้าสัวณวันนี้หลักๆเนี่ยมันมาจากขนมขบเคี้ยวนั่นเองครับอย่างที่ผมได้ทิ้งไว้นะครับว่าโอ้โหโรงงานตอนแรกเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะมาจากการแปรรูปหมูนี่กุนเชียงนี่หมูสวรรค์หมูแผ่นนี่ถูกต้องไหมครับแต่กลายเป็นว่ารายได้หลักของทางเจ้าสัวเนี่ยกลับมาจากขนมขบเคี้ยวครับซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคือถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเนี่ยนะครับในช่วงประมาณ3ปีเนี่ยตั้งแต่ปี 65 66 67 เนี่ยรายได้ของเจ้าสัวมีการเติบโตขึ้นครับแต่สิ่งที่มันเติบโตมากไปกว่านั้นก็คือว่ารายได้ของขนมขบเคี้ยวก็เติบโตกันเป็นเงาตามตัวครับคือในปี 65 ครับรายได้รวมนะครับอยู่ที่ 1,425.3 ล้านบาทแต่ขนมขบเคี้ยวเนี่ยมาแล้ว 1,124.9 ล้านบาทในปี 66 ครับรายได้รวมอยู่ที่ 1,509.9 ล้านบาทรายได้จากขนมขบเคี้ยวอยู่ที่ 1,235.6 ล้านบาทและในปี 67 ครับรายได้อยู่ที่ 1,588.5 ล้านบาทและมีรายได้จากขนมขบเคี้ยวอยู่ที่ 172.4 ล้านบาท ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยถ้าหากว่าเรามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขนมขบเคี้ยวจัดได้ว่าเป็นห่านทองคำชั้นดีครับเพราะมีรายได้คิดเป็น4ใน5ของรายได้ทั้งหมดนั่นเองแต่อย่าลืมครับว่าขนมขบเคี้ยวนั้นไม่ได้มีแค่อย่างเดียวถูกต้องไหมครับและถ้าเรามาเจาะไส้ในของตัวขนมขบเคี้ยวอะไรล่ะครับที่เป็นสินค้าขายดีที่สุดของเจ้าสัวครับมันมีจุดเปลี่ยนพลิกผันอยู่ก็คือว่าในช่วงปี 31เนี่ยนะครับก็คือคุณธนพัฒน์โมรินเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลูกของคุณเพิ่มโมรินเนี่ยเห็นว่าคนไทยเนี่ยกินจุบกินจิบกันมากขึ้นและหนึ่งใน snack ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับก็คือข้าวตังนั่นเองข้าวตังคือสิ่งที่คนไทยคุ้นเคยครับประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยโรงงานตี่หงีเฮียงเนี่ยนะครับทำโรงงานที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปด้วยหมูด้วยมันเลยทำให้เกิด product ที่มีการต่อยอดมาไงครับนั่นก็คือข้าวตังหมูหยองนั่นเองครับซึ่งเวลาเราไปตามร้านของฝากอะฮะแถบแบบอีสานก็ดีเราจะเห็นเจ้าสัวและมีข้าวตังที่เป็นข้าวตังหมูหยองแล้วก็ทาด้วยน้ำพริกเผาแบบนั้นแหละครับแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเรามาดู portfolio ในรายได้ของที่เกี่ยวกับขนมขบเคี้ยวแค่ข้าวตังอย่างเดียวเนี่ยนะครับกวาดรายได้ไปกว่า600ล้านบาทถ้ามาดูไส้ในกันจริงๆความน่าสนใจมันเป็นแบบนี้ครับก็คือว่าข้าวตังและ gift set เนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ทำรายได้สูงสุด 5 อันดับแรกครับกวาดรายได้ไปถึง 656.9 ล้านบาทรองลงมาครับคือกุนเชียงหมูหยองหมูยอแม้จะเป็นตัว product แรกๆของเตี่ยงหงีเฮียงนะครับแต่ณวันนี้เป็นรายได้ที่รองลงมาครับอยู่ที่ 294.8 ล้านบาทรองลงมาครับคือขนมขบเคี้ยวแปรรูปจากเนื้อสัตว์อยู่ที่ 271.7 ล้านบาทแครกเกอร์ธัญพืชครับอยู่ที่ 227.9 ล้านบาทและขนมขบเคี้ยวอื่นๆครับอยู่ที่ 115.8 ล้านบาทนั่นเองทีนี้มันตัดกลับมาก็คือว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นเจ้าสัวเนี่ยรายได้ที่น่าจะมาเนี่ยก็น่าจะมาจากทางฝั่งของที่เป็นตัวหมูแผ่นหมูหยองหมูสวรรค์กุนเชียงถูกต้องไหมครับแต่กลับกลายเป็นว่าจุดเปลี่ยนของคุณธนพัฒน์โมรินซึ่งเป็นลูกของคุณเพิ่มโมรินเนี่ยทำให้ไปเจอขุมทรัพย์ห่านทองคำตัวใหม่ขึ้นมาซึ่งคำถามคือว่าแล้วอะไรล่ะครับคือเบื้องหลังที่ทำให้ข้าวตังเนี่ยมันขายดีขายดีจนเป็นสินค้าขายดีของเจ้าสัวครับมีงานวิจัยออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าตลาดในไทยครับว่าคุณเชื่อไหมครับว่า snack ในบ้านเราเนี่ยมันมีเป็นร้อยเป็นพันตัวนะครับแต่มูลค่าของตลาดข้าวตังเนี่ยจากข้อมูลในปี 67เนี่ยมีมูลค่าประมาณ 1,400 กับ 3 ล้านบาทครับแต่มูลค่าตลาดมันเล็กใช่ไหมครับแต่มันเติบโตอย่างต่อเนื่องครับเพราะมีการเติบโตเฉลี่ยปีละ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์และคาดว่าในปี 2570 ครับมูลค่าของตลาดข้าวตังเนี่ยมันจะโตไปถึงประมาณ 2,100 ล้านบาทหมายความว่าผู้บริโภคมีความต้องการที่จะกินข้าวตังมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและตลาดของข้าวตังก็มีแนวโน้มที่จะขยายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับเมื่อทางเจ้าสัวเนี่ยนะครับเป็นเจ้าแรกที่ริเริ่มในการทำข้าวตังและมาอยู่ในจุดที่ตลาดข้าวตังหรือความต้องการของผู้บริโภคกำลังขยายอยู่พอดีจึงทำให้ข้าวตังนั้นยังเป็นสินค้าที่มีอนาคตสดใสของเจ้าสัวนั่นเองครับแต่ มันไม่ใช่แค่เหตุผลเดียวแน่นอนครับที่ทำให้ข้าวตังเป็นสินค้าขายดี เพราะเหตุผลที่ 2 ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ มีรายงานวิจัยจาก Frost and Sullivan นะครับออกมาบอกว่าคนไทยจริงๆแล้วเนี่ยเรากินขนมขบเคี้ยวน้อยกว่าชาวบ้านเยอะมากนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรากินขนมขบเคี้ยวน้อยกว่าสหรัฐ น้อยกว่าบางประเทศในอาเซียนครับคนไทยเนี่ยมีปริมาณในการกินขนมขบเคี้ยวต่อคนต่อปีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมต่อปีนะครับไม่ได้เยอะนะครับเมื่อเทียบกับทางสหรัฐสหรัฐนี่เขากินกันแบบเป็นล่ำเป็นสันกินแทนนมกินแทนข้าวเลยนะครับเพราะสหรัฐบริโภคถึง 32.2 กิโลกรัมต่อปีครับและที่สำคัญก็คือว่ามาเลก็กินเยอะกว่าเราครับอยู่ที่ 15.4 กิโลกรัมต่อปีเกาหลีใต้รวมถึงฮ่องกงและก็จีนก็กินเยอะกว่าเราครับแสดงว่าการบริโภคขนมขบเคี้ยวในบ้านเราที่ยังอยู่ในระดับต่ำมาเลยทำให้ยังมีโอกาสในการขยายตัวอีกมากจึงทำให้ข้าวตังก็เป็นโอกาสของตลาดที่มีโอกาสขยายในอนาคตด้วยเหตุผลแรกเหตุผลที่2ฟังแล้วน่าสนใจนะครับแต่แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้ข้าวตังเจ้าสัวนั้นอยู่ในใจของทุกคนจนถึงวันนี้จริงๆแล้วกำลังจะบอกว่าตั้งแต่ที่มีโรงงานเตี่ยหงีเฮียงเนี่ยนะครับช่วงแรกเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้แบรนด์เข้าถึงง่ายนะครับเพราะเนื่องจากว่าด้วยความตั้งใจของคุณเพิ่มโมรินนั้นต้องการที่จะเป็นของฝากถูกต้องไหมครับแต่เมื่อธุรกิจมันเติบโตมากขึ้นการสื่อสารทางการตลาดของทางเจ้าสัวก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปครับเพราะถ้าหากว่ามันผูกติดอยู่ที่ของฝากเท่ากับว่าสิ่งที่จะเกิดรายได้ก็คือเกิดจากนักท่องเที่ยวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารทางการตลาดของเจ้าสัวหลังจากที่มี generation ถัดมาถัดมาถัดมาเขาพยายามสื่อสารให้แบรนด์มีความใกล้ชิดกับคนมากขึ้นพยายามใกล้ชิดกับผู้บริโภคมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้ brand ambassador ครับอย่างเช่นคุณลิเดียอย่างเช่นคุณเจมส์จีอย่างนี้เป็นต้นซึ่งทำให้การเข้าถึงนั้นมันก็ง่ายขึ้นครับแต่นอกจากพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาให้คอนเซปต์ของการเข้าถึงโดยเฉพาะสินค้าข้าวตังและสินค้าอื่นๆด้วยนะครับก็คือเขาใช้คอนเซปต์ในการสื่อสารว่าเป็น everyday consumption ครับซึ่งเป็นสินค้าที่สามารถที่จะรับประทานและบริโภคได้ทุกวันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็น 3 เหตุผลที่ทำให้ข้าวตังจึงเป็นสินค้าขายดีของเจ้าสัวและยังน่าสนใจนะครับว่าเมื่อตลาดข้าวตังยังขยายต่อไปเรื่อยๆอนาคตของเจ้าสัวและอนาคตของบริษัทนี้ก็ยังน่าติดตามกันต่อไปครับ ติดตาม case study ของสินค้าขายดีได้ที่นี่นะครับ Best Seller ที่ช่อง Wealthy Thai สาระความรู้เพื่อความมั่งคั่งของคนไทยครับ